สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์สุคนเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าในช่องสาวสาคอนสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกมาหญ้าเนาะตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะพี่น้อง หากะหญ้าตอนนี้เฮาก็สิลงไป ยามต้อนพี่น้อง ยามต้อนหรือว่ายามโต่งของเฮาเนาะ พูนทางพุ่นแหละ เฮาก็กำลังย่างลงไปพี่น้อง นี่สิแหละ วิถีชีวิตเนาะของลูกสาวไร่สาวนา หายามต้อนยามโต่งอยู่ไร่อยู่นาอยู่โคกอยู่ป่าแบบนี้แหละพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกหญ้าก็สิไปเบิ่งเนาะไปกวดเบิ่งมันสิมีหรือบ่ป่าเนาะ ฝน ตกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะพี่น้องหากะสิ หยุดตอนนี้ น้ำห้วยก็น่าสิหลายแล้วล่ะตอนนี้ เสื่อมไปเบิ่งปลาในโต่งก็สิได้หรือบ่ ถือของมาเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าสิได้หยัง ได้กระปูก็เอามา ป่นกินเนาะพี่น้องกระปูนานั่นแหละ ย่างไปนำกันพี่น้อง ไปในกลางโคกกลางป่าเพื่อสิฮอดในนาไร่เดียวที่บ่อนเฮาเคยไปยามบางจุดก่อนนั่นแหละพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้หรือบ่เนาะเพราะว่ามันเป็นนาไร่เดียว มื้อก่อนๆเฮาก็ได้ยามไปก็ได้หลายเติบแหละ บางเทื่อมันอาจสิเบิดแล้วก็มีเนาะป่าเนาะ แต่มื้อนี้เฮาก็สิไปเบิ่งอีกฝนตกย้านว่าเพิ่นลง ได้บ่ได้หยังก็ได้กระปูสี่ห้าโตก็เอาพี่น้องเอ้ย เมื่อจี้ป่นกินเถอะนะ จี้กระปูนาป่นกินก็แซ่บเด้อพี่น้อง ฮอดน้องน้ำพายเฮาเนาะ น้ำก็คือสิไหลไปเบิดปากคือสิไปเบิดแหละคันมีกันในพายอันนี้ก็ได้ พู้นแหละไหลลงห้วยพู้นแหละอื่นๆพี่น้องเอ้ย น้ำก็ยังไหลอยู่ แม่นปลามันไปมันก็ไปเบิดแล้วแหละ ไหลตั้งแต่เมื่อคืนเนาะพี่น้อง มันสิเหลือจักโต ก็คือเก่ามองเก่าพี่น้องโพนมักพริกเฮา โพนมักพริกเฮาก็บ่ได้มากดอก มองเก่าพู้นแหละทางเก่าพู้นแหละ ให้นาเฮาพู้นแหละพี่น้อง สิแหละ ชีวิต ลูกสาวไร่สาวนาเนาะ เฮ็ดนาอยู่ไร่อยู่นายามนี้ก็ได้ บ่ได้ไปไสดอก ได้ยินเสียงน้ำโตนหึ่นหึ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิออกหัวไปข้างนะก็ มาทางเก่าทางเดิมพี่น้องเอ้ย เคยลงไปยามเมื่อก่อน ฝนตกสุดก่อนเนาะ นี่เข้าก็ได้ จะแม่นว่าบ่งามเนาะเข้าก็บ่แม่นว่า ว่าพี่น้อง บ่งามปานใด โอ้น้ำก็ หลายก็ดอกพี่น้องเอ้ย ฝนก็ช่วงนี้ก็ตกดุพี่น้อง ใกล้สิฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วฝนก็ตกดุตกดุห้ามหมากข้าว ข้าวก็โตเป็นแบบพวกข้าวดอกอะ ถอกไปเลยได้พี่น้อง อันนี้มันเป็นข้าวกลางข้าวงั้นเพิ่นก็ยังบ่ได้ถอก อุ้ยตอนนี้ลุยน้ำไปพี่น้อง หน้าไห้เดียวพี่น้องต้อนก็ได้บ่อนโต่งปลา ทางเสียงน้ำโตนหึ่นหึ่น สิมานอยู่หรือบ่ก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง มามื้อนี้ปลาสิเงียบสงัดบ่มีเลยหน้าตอน นี่เนาะพี่น้องบ่อนเฮาเฮ็ด บ่อนเฮ็ดโต่งไว้ก่อน นี่แหละพี่น้อง ก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้เฮ็ดกระปูพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นแต่โตกระปูนา น้ำก็โตนลงถึงๆเนาะ สิพะสิเบิ่งว่ามันสิมีหยังหรือบ่บัดนี้พี่น้อง คุณพ่อแม่พี่น้อง เราสิลงไปยามกันเลยนะพี่น้องบัดนี้สิได้หยังหรือบ่ก็ทาเบิ่งนำกันพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ โอ้ มีปลาซิวเนาะ จับกระปูแต่กะ อืม คือสิอยากเน่าบ่แล้วแหละพี่น้อง โอ้ยมันตอกไปทอกก่อนเนาะ น้ำพันตอนแห้งเนาะ ปลาซิวน้อยๆหนึ่ง กับปลาเข่งพี่น้องเอ้ย เก็บเอากระปูนาก่อนพี่น้องเก็บกระปูนา บ่ทันซ้ำ คนยิบลงน้ำเหรอ อ้าว เสือกหมัดเสียพี่น้อง โอ้ยอยู่พี่ ถือบ่ถือปลาเนาะพี่น้องเบิดแล้ว ฝนตกมือสุดก่อนหากันได้แบบอ่า เป็นโขกบ่ได้พี่น้องปลาซิวเนี่ยนี่ มื้อนี้มันก็เลยได้บ่หลายเนาะ ได้กับ โอ้เน่าเบิดเลยพี่น้อง คือปลาเข่ง ปลาเข่งกับกระปูนาพี่น้อง นี่ กระปูพี่น้องเอ้ยได้กระปูก็ยังดีเนาะพี่น้อง เฮาได้กระปูก็ยังดีพี่น้องนี่ กระปูนา โตแม่เนาะพี่น้อง เอาเมื่อจี่กินพี่น้อง จี่กินนี่ อันนี้สิเป็นเต้าหู้เพิ่นเนาะ งมใหญ่ใหญ่ แบบนี้แห้งกินแซ่บพี่น้อง สมัครกินงมเพิ่นดอกเพิ่นก็ เฒ่าเลย ปลา เพิ่งจะภาพพี่น้องปลา เน่าหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำโตนแห้งเนาะ เฮาก็แบบ พู้นแหละเลาะขึ้นเมื่อบัดนี้พี่น้อง กระปูก็บ่ค่อยถึกปานใด บ่อนเฮาโต่งกับน้ำโตนหึ่นๆลงไปพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้ ปลากระเน่าเนาะปลาซิวตัวน้อยๆเนี่ยมันบ่ บ่ถึกปลากลมพวกปลาขอปลาดุกเนาะพี่น้อง ผักขี้แยงพี่น้องบ่เคยเอาคือเก่าหั่นล่ะ พุ่น อยู่ในน้ำพี่น้องงามไปเลยเฮาก็สิเลาะขึ้นเมื่อพุ่นแหละบัดนี้ ย่างเลาะขึ้นเมื่อเที่ยงเฮา เบิ่งหน่อยพี่น้อง น้ำก็หลายแห้งใสขาวคักอะไรเบิ่งหน่อย อ้าตัว ขาวงามอะไรน้ำก็ได้ เป็นตาอยากสระหัวพี่น้องแหน่เบิ่งเลย คือสิหมอนคักเขาได้ คักอะไรพี่น้อง เพิ่นชอดกันกับไหนาเฮาเนาะ น้ำไหนาก็หลายแท้ๆแต่บ่มีปลาพี่น้องเอ้ย มันเป็นแบบเฮาโต่งในท่อแบบหน้าไหเดียว พี่น้องเอ้ยนี่ อู้มึงเนี่ย อันนี้ก็เป็นบ่อนข้าวโต่งคือกัน ป้ากระปูนาพี่น้อง เห็นบ่ กระปูนาเนาะ โต่งของเขาเขาบอกกล้ายามดอกมันเป็นของเขาเนาะ นี่ นี่จะน่าเขาว่าหลัก เขาเนาะทางนี้ก็สิงามอยู่ อู้เขาปนต้นนี้เพิ่นออกเลย นี่ก็เป็นเข่าของเขา ได้กระปูมาเนี่ย กระปูนาพี่น้อง เขาก็สิมาปิ้งกินบัดนี้ปิ้งป่นพี่น้อง เสียบกระปูนาไปปิ้งป่นก็ได้พี่น้อง บ่ได้ยางลงไปยามตอนก็ได้กระปูนา เอ๊ะเออเสียบได้บ่เนี่ย คือเสียบบ่ได้ ตัวแม่ ตัวแม่ต้องแซ่บค่ะมันค่ะแล้วเนาะแบบนี้ เสียบได้เสียบเข่าอยู่แล้ว ครบครบใส่พร้อมเลย ปิ้งกับปูนาป่นพี่น้อง มัน ลงไปยามต้อนกับมันกับปูเนาะ งานแต่กระปู เออแทงมาได้ครับ เออตาย่านไม้ปาดมือ ไม่ง่ายกว่าตัวกระปูอีก พี่น้องเอ้ย แทงบ่ได้ ไม่แตกนะพี่น้อง อืม เหลือสามตัว สามตัวผู้บัดนี้ก็ ตัวนี้เพิ่นเฒ่าแห้งแล้วดำคือหลืออยู่ท้องเพิ่น กับปูเฒ่า อืม หยุดดิ <laughs> เสียบเลยยังดี ป้า หามเลย นี่พี่น้อง ปิ้งเลยเนาะบัดนี้ ปิ้งป่นกินจ้าพี่น้อง ปิ้งกับปูป่นกินอยู่ทงไห่ทงนามื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศอยู่เทียงไห่เทียงนาพี่น้องมื้อนี้ ขาเพิ่นเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง โอ้พี่น้องออกสีเหลืองอ่องต่องเลยตอนนี้ นี่ เป็นตะกินเนาะพี่น้องส่งกลิ่นหอมๆออกมาแล้ว อยู่เทียงไห่เทียงนาพี่น้องมื้อนี้ นั่งเผาปิ้งกะปูนาพี่น้อง ตีนเพิ่นก็ใหม่บ่แล้วพี่น้อง ประหยัดเนาะเฮาสิเอากระโตเพิ่นไปป่นเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้เอาตีน ขอแค่กระโตเพิ่นสุก บรรยากาศอยู่ทงไห่ทงนาพี่น้องมื้อนี้ ผู้ ผู้ งัว เผางัวอยู่มื้อนาพี่น้องมื้อนี้ เด้อผู้ใดกะ มากินปิ้งกับปูนาป่นนำกันมื้อนี้พี่น้องอยู่เถียงนา มื้อนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะพี่น้อง ขอโตไปป่นกับปูกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงเนาะ กะบ่ายแล้วตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาก่อนพี่น้อง สวัสดี